สวัสดีค่ะ Business Plus Payroll ขอแนะนำระบบเสริม Business Plus Advanced Security Control ระบบกำหนดสิทธิการใช้งานขั้นสูง เรียกย่อๆว่าระบบ เอ เอส เป็นระบบส่วนหนึ่งของ Business Plus Payroll ที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของการจำกัดสิทธิ์ในการใช้งานของพนักงานระดับต่างๆ ในคุณสมบัติพิเศษที่มากกว่าการจำกัดสิทธิ์ในระบบมาตรฐาน เพื่อป้องกันในส่วนความลับและจำกัดให้ฝ่ายบุคคลแต่ละท่านหรือแต่ละระดับทำงาน และเห็นในเฉพาะส่วนที่รับผิดชอบเท่านั้น โดยสิทธิ์ในขั้นพื้นฐานนั้นมีตั้งแต่กำหนดชื่อผู้ใช้งาน รหัสลับของพนักงานแต่ละท่านที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการทำเงินเดือน พร้อมกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลได้ เช่น สามารถบันทึกได้แต่ไม่สามารถแก้ไขได้ หรือไม่มีสิทธิ์บันทึกข้อมูล แต่สามารถอ่านข้อมูลที่มีได้เป็นต้นค่ะ หลังจากนั้นพนักงานที่ได้รับชื่อผู้ใช้และรหัสลับจากผู้ควบคุมระบบแล้ว พนักงานสามารถแก้ไขรหัสลับของตนเองได้ สำหรับ Business Plus Advanced Security Control ระบบกำหนดสิทธิการใช้งานขั้นสูง จะเสริมความสามารถในเรื่องเจาะจงสิทธิ์ที่มากขึ้น เช่น คุณสมบัติในการกำหนดเปิดปิดระบบต่างๆ เช่น ระบบที่ท่านมีคือระบบเงินเดือนและระบบบริหารงานบุคคล Business Plus Advanced Security Control ระบบกำหนดสิทธิ์ในการใช้งานขั้นสูง จะสามารถกำหนดสิทธิ์ให้ผู้ใช้เห็นเฉพาะระบบที่ตนเองรับผิดชอบ ตามตัวอย่างคือ พนักงานท่านนั้นจะทำงานเฉพาะระบบบริหารงานบุคคลเท่านั้น จะไม่สามารถมองเห็นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับระบบเงินเดือนได้ เช่น แถบเงินเดือน ภาษีเงินได้ และประกันสังคมเป็นต้นค่ะ คุณสมบัติต่อไปคือ การกำหนดเปิดปิดแถบข้อมูล จากตัวอย่างที่ผ่านมาคือ พนักงานที่รับผิดชอบระบบบริหารงานบุคคล จะสามารถเห็นและทำงานได้ทุกแถบข้อมูลย่อยของระบบบริหารงานบุคคล ซึ่งในบางแถบข้อมูลในระบบบริหารงานบุคคล บางข้อมูลผู้ดูแลระบบไม่ต้องการให้ระดับพนักงานสามารถดูได้ ผู้ควบคุมระบบสามารถกำหนดสิทธิ์ไม่ให้เห็นแถบข้อมูลบางแถบของระบบนั้นได้ตามตัวอย่างที่แสดงค่ะ นอกจากนั้นบางกิจการป้องกันไม่ให้พนักงานที่บันทึกประวัติพนักงานหรือพนักงานทั่วๆไปทราบถึงอัตราเงินเดือน ดังนั้นพนักงานทั่วไปจะไม่สามารถบันทึกหรือเห็นเฉพาะช่องอัตราเงินเดือนได้ตามตัวอย่างค่ะ สำหรับ Business Plus Advanced Security Control ระบบกำหนดสิทธิการใช้งานขั้นสูง ยังสามารถกำหนดสิทธิพิเศษ ให้พนักงานแต่ละส่วนเห็นเฉพาะรายชื่อ และข้อมูลพนักงานที่ต้องรับผิดชอบดูแลเท่านั้น เช่น เมื่อกำหนดสิทธิขั้นสูงแล้ว จะทำให้ฝ่ายบุคคลท่านนั้นเห็นได้เฉพาะข้อมูล เช่น ฝ่ายบริหารทั้งหมดมี ห้า ท่าน เมื่อกำหนดสิทธิขั้นสูงแล้ว จะทำให้ฝ่ายบุคคลท่านนั้นเห็นได้แต่เฉพาะข้อมูลพนักงาน ฝ่ายบริหาร สาม ท่านที่รับผิดชอบเท่านั้น Business Plus Advanced Security Control ระบบกำหนดสิทธิการใช้งานขั้นสูง จะเสริมความสามารถในเรื่องเจาะจงสิทธิ์ในการจัดทำรายงานได้ โดยกำหนดการเข้าถึงรายงานได้ตามสิทธิ์ของพนักงานแต่ละระดับ หรือหน้าที่ความรับผิดชอบ เช่น รายงานทั้งหมดดังตัวอย่าง ระบบ เอ เอส สามารถจำกัดสิทธิพนักงานให้สามารถจัดทำโดยเห็นเฉพาะบางกลุ่มรายงาน เช่น ทำได้เพียงแต่บัตรพนักงานและจัดทำรายงานประเมินหรือสิทธิการลาต่างๆ เป็นต้นค่ะ จะเห็นได้ว่า Business Plus Advanced Security Control ระบบกำหนดสิทธิการใช้งานขั้นสูง เป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับกิจการที่มีผู้ใช้งานจำนวนมาก ข้อมูลของธุรกิจส่วนของงานบุคคลที่เป็นความลับเฉพาะ ที่สามารถจำกัดการเข้าถึงข้อมูลได้อย่างชัดเจน และจำกัดให้ฝ่ายบุคคลแต่ละท่านหรือแต่ละระดับทำงาน เห็นในเฉพาะส่วนที่รับผิดชอบเท่านั้น หากท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการสั่งซื้อระบบเพิ่ม สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายหรือฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ โทร ศูนย์ สอง แปด แปด ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ